หลามเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆแนมๆๆเพื่อนๆแนม มากินน้ำยายหลอดเด้อจ้ะเด้อ พ่อบ้านสิพาให้ซิม ว้าว แซ่บๆนะคะ เฮ็ดข้าวหลามก็ต้อง เตรียมไม้เนาะ พี่น้อง นี่ คือไม้ที่เราจะเตรียมเฮ็ดข้าวหลามกันจ้ะบ่ทันได้ไปล้างเนาะค่ะเนาะ พอเพิ่นๆตัด บ่แก่จนเกินไปเด้อเพื่อนๆ นี่คือวิธีการเตรียม ไม้ไผ่ ทำข้าวหลามเนาะ ใส่ไม้ไผ่ลำยาวๆจั่งซี้เลยเด้จ้ะ ไม้ไผ่ก็กอของเราเองนี่แหละจ้ะ เป็นไม้ไผ่บ้านธรรมดาเนาะ ทำกินซื่อๆจ้ะบ่ได้อันนี้ อิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเกรียนตรงปากออกจ้ะแล้วก็แต่ง ลำเนาะ มาขูดเพื่อนๆเพื่อนๆมาขูดบักพร้าวนำกัน ยายหลอดสิพาเฮ็ด ข้าวหลามกินเด้มื้อนี้ สิพาเผาข้าวหลามจึงเราก็ต้อง ขูดบักพร้าวเฮ็ดกะทิเนาะ พี่น้องเนาะ ใส่บักพร้าวสองหน่วยพู้นเด้ค่ะมื้อนี้ จะได้มันๆเนาะ กะทิเราก็ทำเองจ้ะ กะทิต้นของเราเองนี่ล่ะค่ะพ่อบ้านเพิ่นไป สอยมาเนาะ มาให้แม่บ้านเป็นคนขูดจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นอยู่ทางพู้นค่ะมึงจะหันกล้องให้เบิ่งเนาะ พู้น พ่อบ้านเพิ่นเตรียม เตรียมทำบั้งเด้อจ้ะเตรียมทำบั้งไม้ไผ่เนาะ ให้ข้าวหลามเพื่อนๆให้ข้าวหลามมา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  มื้อนี้ยายหลอดสิพาเผาข้าวใกล้สิสุกแล้วค่ะเดี๋ยวก็สิได้ซิมเนาะ ใกล้สุกแล้วนะคะ